สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับจากสถานการณ์ข่าวล่าสุดนะครับ ทางด้านสื่อทางหลักนะครับผม สื่อช่องทีวีหลักนะครับบอกว่า ฐานทัพที่ล้ำเข้ามานะไม่ใช่แค่ สองถึงสามร้อย เมตรเท่านั้นนะครับผม ลุกล้ำเข้ามาเขตแดนถึง หนึ่งถึงสอง กิโลเลยนะครับผม แล้วก็ได้มีนักข่าวสายทหารได้สัมภาษณ์ กับทางแม่ทัพภาคที่สามนะครับ พลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณนะครับ นักข่าวได้ถามไปว่า ตามที่ทางว้าแดง ได้เจรจากับไทยไปแล้วนะครับใน ช่วงที่ผ่านมานะครับผม กำหนดวันที่สิบแปดธันวาที่ผ่านมานะครับเป็นเดดไลน์นะครับ ทาง พลโทกิติพงศ์นะครับแม่ทัพภาคที่สามได้ออกมาแถลงข่าวว่า ไม่ใช่เส้นตายเป็นเพียงแค่กำหนดเวลาให้คำตอบ ซึ่งเขาได้ตอบกลับมาแล้ว และได้มอบหมายให้ผู้ที่มี เกี่ยวข้อง คณะกรรมการ ที บี ซี ไปรับฟังไปเจรจาว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับ ส่วนทางฝากฝั่งของนักวิชาการ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดุลยภาพ ปรีชารัตน์นะครับรองผู้อำนวยการสถาบันเอเชียตะวันออก ศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์พูดคุยกับนักข่าว หลายสำนักข่าวเลยทีเดียวนะครับผมว่าไทยมีความชอบธรรมในการปกป้องอธิปไตยของไทยในเมื่อว้าแดง ลุกล้ำอาณาเขตอธิปไตยของไทย ตามกฎหมายอาญาของไทย ทางฝ่ายความมั่นคงทางทหารนะครับสามารถใช้กำลังเพื่อผลักดัน หรือขับไล่ว้าแดง ออกจากเขตแดนของไทยได้เลยเพราะมันเป็นหน้าที่ และความรับผิดชอบโดยตรงของฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายทหาร หากไม่ปฏิบัติหน้าที่ จะถือได้ว่าเป็นการบกพร่องในหน้าที่หรือละเลยการปฏิบัติหน้าที่ หรือไม่นะครับนี่ก็เป็นข้อคำถาม ที่ ท่านได้พูดถึงนะครับผม ทางสำนักข่าวอิรวดีนะครับผม ก็ได้ให้ข่าวมาว่า ทางว้าแดงไม่ได้มี ความคิดหรือแนวโน้มในการที่จะ ถอยทัพออกจาก เขตแดนที่ได้ไปตั้งไว้นะครับผมเขตแดนที่ไปตั้งไว้นะ ดูจาก Google Map นะครับ ก็เห็นได้ชัดว่า บางฐานทัพก็ ล้ำเข้ามามาก นะครับดังที่เห็นได้ชัด ที่เราได้รายงานไปบางส่วนบ้างแล้วนะครับผมหลายๆสำนักงานก็รายงานไป ก็ อยู่ในช่วง ของการที่ ทาง สำนักข่าวอิราวดีบอกว่า ทางว้าแดงไม่มี ท่าทีในการที่จะ ถอยออกเพราะเขาถือได้ว่าเขตแดนที่เขา ได้มาตั้งฐานทัพอยู่นั้นแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย และด้วยเลือดเนื้อของ ทางฝั่งของว้าแดงนะครับผม นั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขา ได้ กำหนด ชัดเจนแล้วว่าเขา ไม่มีท่าทีในการที่จะถอยออกไปนะครับผม ถึงแม้ว่าฝ่ายไทยจะ ให้ระยะเวลาในการ ยืดออกไป สามถึงสี่ เดือนก็ เขาก็ไม่มีทีท่าในการที่จะถอยออกไปอยู่แล้วนะครับผม นี่ก็เป็น เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ พี่น้องประชาชนคนไทย ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในการแถลงข่าวของแม่ทัพภาคที่สามนะครับ นำความ เสื่อมศรัทธา นำความเชื่อมั่น ลดถอยลงไปนะครับทำให้ประชาชนนี่มีความวิตกกังวล ใน ความ เป็นอยู่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า ลูกหลานของเราจะอยู่อย่างไรนะครับถ้าเกิดว่า ฝ่ายทางการเมืองฝ่ายทางการทหาร ไม่มีความเข้มแข็งขาดความเด็ดขาดในการที่จะแก้ไขปัญหา ปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น ก็จะรุมเร้าเข้ามาในรัฐบาลนี้เพราะว่ารัฐบาลนี้ ไม่มีความเด็ดขาดไม่มีความเข้มแข็งนะครับ ฝ่ายการเมือง ก็ ต้องทำหน้าที่ของตัวเองก็คือ ให้มีความเด็ดขาดในการออกคำสั่งออกไปฝ่ายการทหารนะครับก็ต้องผลักดันออกไป ส่วนคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ